ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยครับ วันนี้มาอยู่ในช่องมาสเตชันนะครับยืม
ขโมยช่องพี่มาเล่นอีกแล้ว
ช่องพี่มาเล่นนะครับ
ผมก็เพิ่งถ่ายคลิปไปเมื่อกี้
อันนี้ผมจะมาเล่น Roblox โหมด โหมดเนี้ยนะครับ เป็นโหมดนี้จากตำรวจราชตีนะครับท่านผู้ชม เออ
เฮ้ย เจอ
ขอโทษนะคะ
ตบปากอยู่นี้เลย ขอโทษผู้ชมเดี๋ยวนี้
ขอโทษนะคะท่านผู้ชม
<laughs> น้อง น้องผมมันติดแบบนี้ละ ไม่เป็นไร อึ๊บ ไหนผม ผมถามหน่อยว่าจุดที่ยาก ยากที่สุดของอันนี้คืออะไร
การกระโดดที่ยากที่สุดในบนโลกที่ผมเคยทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา speed เพิ่ม
แล้วน้องผมเล่นในโน้ตบุ๊กด้วยนะ
เป็นเซียนจ้ะเซียน obby
อุ้ย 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 อุ้ย
มันต้องใช้ trick มันต้องมี trick
ฟิกชั่น
นี่เจอข้างนอกแล้ว แต่เราต้องไปสู้กับบอสด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะเคยดูช่องกบเตี้ยนหลามเลยครับผมชอบดูมากเลย
<laughs> อู
โอเค้ ไม่ต้องกลัว
เขาจ้องแต่เล่นคุณ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าใครกลัวคือแพ้อ่าซับ
เขาจ้องแต่เล่นคุณ
ไฟดิสเดอะอุ๊บเป็นไง
อุ้ยเขาจ้องแต่เล่นคุณอยู่แล้ว
ออก ออกไป ก็แค่ล้อเล่น
<laughs>
ดูบอ๋อไม่ใช่ ใช่ อ๋อไม่ใช่
ยูแคนไปนะ
เอ้ยมันด่าเราด้วยว่าดูบอ่ะ เนี่ย อันนี้เขาว่าดูบนะครับท่านผู้ชมมันด่าว่าเราว่าดูบโอ้ โอ้ my god แมปนี้ผมไม่เคยผ่านได้เลยครับ เออเดี๋ยวนะได้
ตาย ตายทันทีทุกคนเลย
อ๋อ ต้องกระโดดไปตรงนั้น
อู้
ไอชิบหายเอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้นั้น แปลกนะคะ โอ้ย
ตบ
โอ้ my god จะทำยังไงได้เนาะ ไม่เคยเคยผ่านด่านนี้ จริงๆผมไม่เคยเล่นด่านนี้มาเป็นครั้งแรกเลย เพิ่งเล่นครั้งแรกอะจะจำด่านอาจารย์สมศรีได้ไหมโคตร โคตรห่วยเลย คือเล่น คือเล่นแป๊บเดียวจบสิบเก้าด่านเองอะวิ่ วิ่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 ปุ๊บกิ๊ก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 
แล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันอีกทีนะทุกคนหลังจากที่น้องน้องผมหลุดจากหลุมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอสเพรสโซ่พาโชนา
เจ็บจ้าดาดีดา
อ่ะเราทุกคนน้องลาเรียบร้อยแล้ว เราตัดมา มามาที่ด่านนี้กัน
โอ้โห นี่ทุกคนอันนี้คือโลสมัครนะผมจะไม่เติมเพราะผมไม่มีโลสมัคร
ทำให้พี่นึกถึงไอเอเดลลิงเลย
ฮัลโหล Elden Ring เหรอ
อืมที่
เออ เราก็นึกถึงเหมือนกันนะยัง
ที่ป๋าเล่น
เอาสายเองยังเองยังจำจอยนั้นได้ปะ ที่มันแบบ <laughs> ดื้ออะที่มือที่ที่มันสั่นๆอะจำได้ใช่ไหม
อืม
อันนั้นแหละครับท่านผู้ชม
ของมันดี
ผมว่าไม่กล้าใช้เลย ก็คือมันสั่นมากจริงไหม
เอาละคุณเจอเราเราจะทำยังไงดี
หลุมมีหลุมอีกแล้ว
เงี้ยว
อะไรอะไรก็หลุมจริงไหมองศา
อุ้ย เดี๋ยวตัดไปที่ตอนน้องผมผ่านอันนี้นะอ่ะไม่ต้องหรอกล้อเล่น
นี่นะครับตอนนี้ไม่ด่านนี้แล้วนะครับเออ
เอาละทุกคนน้องน้องผมก็ผ่านมาแล้ว ตายทันทีครับ
โดนลาวาแต่ผมก็เกินใหม่ได้นี่ได้ตอนนี้ผมก๊อปได้เอเลี่ยนมา ก๊อปหน้าเอเลี่ยนมา อยากรู้ไหมว่าหน้าตาที่แท้จริงคืออะไรโคตรหล่อเลยเอเลี่ยนอะเออ
อ้าว โอเคงั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมอะไรเนาะ
ด่านนี้มันแปลกนะ โอเคนะครับผ่านมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย
อะไรทุกคนน้องผมก็ผ่านด่านมาแล้ว
หรือว่าอันนี้คือด่านสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนนะว่าผมอยู่ด่านที่เท่าไหร่
นะครับ
โอ้อยู่ด่านที่สิบหก ว้าวไวมากว้าว อันนี้มีเขียนไว้ว่าต้องกำจัดจนกว่าจะครบสามสิบตัวเนี่ยนะ
ไม่ใช่หรือเปล่า
ไอเป็ดน้อยเรื่องจริง วันที่หนึ่งอืมอืม
มาแล้วครับสูสีสูสีสูสี
อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนเอ้ยอาจิ๊บ โอ้โหดีดีอยู่แล้ว เออ <laughs> แฮลโหล ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้จะง่ายที่สุดบนโลกที่ผมเคยทำว้าว ว้าว
และนี่คือเมื่อน้องน้องผมจะกลับมาเอาปืนอีกแล้ว
ไอ้พวกใจเกเร ไอ้พวกใจเกเรมันอยู่ไหน ถึงเวลาตุยตูดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมเจอร์
ท่านผู้ชมผมหลอก
เมเจอร์
ครับครับครับขอโทษครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวรู้ตัวอีกทีช่องพี่ติดเหลืองแน่นะ
ว้า เออ ขอตัดคลิปสักแป๊บเดียว โอเคนะครับท่านผู้ชม
สิบตาต่อมาเรียบร้อยฮะ
อันอันนี้ผมต้องเริ่มใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย ผมพูดไม่อยาก
เดี๋ยวรู้ตัวอีกหน่อยช่อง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 ผมติดเหลืองแน่
<laughs> ใช่
อุตส่าห์รีวิววิวการ์ดมาตั้งหลายในคลิปสุดท้ายจะมาติดติดเหลืองนะเพราะเอเมเจอร์นะ
อืม เพื่อหาพอน้องฉันพอน้องชั่วชั่วไง
อัคเคโทพักโชนา
อาเจ๊ปึ๊บ
นี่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 
อาเจ๊ปึ๊บ อะไร อาเจ๊
ไอเตอร์ลวงกัน
อึ๊บ
เฮ้ยลุกเก็บสองเลย
อึ๊บ เออเก็บ
โอ้โหเก็บได้
มันเก็บได้ มันเก็บได้ทีละตัว อาพีจียิงได้ทีละหนึ่งตัวเองเพราะมันเป็นเหล็กอะเข้าใจไหม เหล็กก็ยิงได้ ครั้งเดียวนะนะ โอ้ตอนนี้เออ
ตายอะ
เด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 
หมดกันเลยทุกคนหมดกันแล้ว
เดเด เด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 ดาดา ดาสิบาดาคบเธอ
เดี๋ยวตัดไปอีกทีตอนน้องผมได้ได้ยี่สิบตัว
เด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 
How to learn test Radar
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมจะ
ยังไม่ผ่านเลย
ตอนนี้ผมรู้วิธีกำจัดไอ้พวกนี้แล้วแบบง่ายๆที่สุดเลย จะเข้ามาไอ้พวกไอ้พวกรูตูด Hello อืม
เรียกว่าวิธีจุกครับ จุกแบบริลิริปเปอร์บอดี้อ่ะ
จูแบบ เคยเจอด่านหนึ่งนะ ที่อยากนรกมากอะใช่ไหมพอถึงด่านซ้ายกลับไปด่านเดิมแล้วเจอจุด save อะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีได้ทุกคน
พอ save อะใช่ไหม
หลังจากที่น้องผมฆ่าได้สักสาม
มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม มันจะเกิดสองสาม
นี่ทุกคนมาละเอาผม่ได้แค่นี้
สี
จะจบอยู่แล้วนะ
ห้า หก
ยี่สิบเจ็ด ยี่
เอ้าเจ็ด
ยี่
เจ็ด
แปด
แปด
ยี่สิบเก้า
เอ้ยเหลืออืมผ่านแล้วเย้
สามสิบ
ท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนสุดท้ายกันเลยนะครับอ่ะ นี่คุณรถไฟครับพาผมไปส่งร้านเกมหน่อยครับ
เดี๋ยวเจอตากันอีกเรียบร้อยครับผ่านด่านแล้ว
เอ้ย อันนี้คือ อันนี้คือการผ่านด่านเวอร์ชันแบบอะไรวะ
สุดจะดีอะครับ
นี่นะครับถ้าเป็นโอ้โหกระโดดสูง ถ้างั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็พอแล้วนะครับ
ไป
และอย่าลืมเจอกันมา
กด subscribe ด้วย
เจอ sub กด subscribe ด้วยครับ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ
ไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ช่องมาสเตชัน
พักเนสโทรพักโชนา
ช่องฟังก่อนนะ ฟังก่อนนะ ช่องมาสเตชันอันดับหนึ่ง
พักสเตรโชพักโชนา
เหมือนเวลามัน